ดีว่าไหนเดี๋ยวต้นทุเรียนอยู่ไหนลูก ตอนนี้กำลังจะมาปลูก สวนทุเรียนนะครับ บนเขาภูพาน น้องดีว่ากำลังจะไปทำจัดการ ตรงนี้นะครับ เนื้อที่ นู่น พี่สีกับ พี่แดงนะครับ นี่เนื้อที่ประมาณ ตรงนี้นะครับ 8 ไร่ เรากำลังจะทำปลูกต้นทุเรียนกันนะครับ เนื้อที่ 8 ไร่ติดน้ำ เขื่อนน้ำพุง โอเคนะครับ นี่เราให้ดู บรรยากาศ เรามาดูบรรยากาศกัน น้องดีว่าเดินไปนู่นแล้ว เดินไปนู่นเลย
บ่มาไหนเลยมาเลยเด้อ
แถวหนึ่งก็ประมาณ10ต้นนะครับ
ได้หลายปันไหนได้หลายปันไหน
แถวหนึ่ง10 ต้น
ออกมาเสียเดียวหมดบ่
ปลูกทั้งหมด16แถวนะครับ16แถว
เออกันมาส่งของเที่ยวเลยมันอยู่เขาสิโรงเรียนแหละ
16 แถว ก็ 160ต้น
ครับ
ตรงเขื่อนน้ำพุงนะครับ นี่ ตรงนั้นเป็น
อันเจ้ามานะเจ้าบอกลูกน้องเด้อ
ด้านเขื่อนน้ำพุง ที่เราให้ดูนะครับ
อัน
น้องดีว่าไปนู่นแล้วครับ
มาโรงเรียนมันตอน
ตัวเล็กๆนู่น
อันเขาธรรมนูญเด้อ เขาทั้งมันโน่นหัวสร้างเขามาพ่อหอด พ่อหอดแลนมาเรื่อยๆแล้วพ่อหอดสามแยกสี่แยกแต่ว่ามันเป็นสามแยกน้อยๆสี่แยกน้อยๆเดี๋ยวสิมีป้ายโรงเรียนมันต้อนอยู่ดอกเดี๋ยวเจ้าก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลี้ยวขวามา ทางโรงเรียนนั้นมันสิมีซอยน้อยๆแลนเข้ามา
นี่
แลนเข้ามาข้างโรงเรียนบ่ทันฮอดโรงเรียนแล้วมันมีซอยอยู่ข้างโรงเรียน อย่าเฝ้าฮอดโรงเรียนมาฮอดสามแยกโน่นโทรหาเพราะว่ากันโรงเรียนมันสิเลยทางเลี้ยวเขา
เนื้อที่8ไร่นะครับ เนื้อที่8ไร่
อ่า
ตรง ภูพานนะครับ
ครับครับครับได้ครับ
ตรงนั้นเป็นเขตน้ำพุง มาแล้ว
อ่า
โอเค
โอเคโอเค
น้องดีว่าอยู่นู่นนะครับ
ครับ
แต่เคยเฮ็ดจังซี่ล่ะ นี่คือเทิง มันก็รับ น้ำหนักดี
อะไร